คือจริงๆเรามาแต่พศสองพันห้าร้อยสิบหก แต่หลวงพ่อ ฤาษีนี่ท่านมาอยู่วัดท่าซุง ช่วงพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หลวงพ่อมาตอนวันวันแรกเลยนี่ท่านก็มีคนต้อนรับที่วัดนี่แหละ หลวงพ่อท่านก็แจกผ้ายันแดงสำเร็จเนี่ย คนมารับกันขึ้นจนศาลาหัก ศาลาเนี่ยหักคลื่นมาจนบางคนบาดเจ็บเหมือนกัน แต่หลวงพ่อก็พูดดังๆไว้ให้ชาวบ้านชาวบ้านก็มาเล่าให้ฟังบอกมหาวีระท่านเล่าให้ฟังว่าต่อไปเนี่ยกูจะไม่ให้พวกมึงเดินดินกันเลยนะ ที่หลวงพ่อไม่ให้เดินดินจะเดินที่ไหนกันแน่นะเนี่ย มันจะเดินยังไงไม่ให้เดินดินเนี่ย ผลสุดท้าย เมื่อมาถึงปัจจุบันเนาะวัดท่าซุงนี่ เทคอนกรีตหมดไม่เดินบนดินเลย <laughs> เดินเดินบนคอนกรีตหมด หลวงพ่อคาดว่าท่านจะพูดล่วงหน้าไว้เป็นปริศนาอะไรอย่างนี้
ปีปีหนึ่งห้าก็กลางพรรษาบ้าง อ่านหนังสือประวัติหลวงพ่อปานก่อนตอนนั้นยังพิมพ์เป็นเล่มๆมาหาท่านมาทำบุญกับท่านร้อยมั้งตอนนั้นนะกราบหลวงพ่อหาพระองค์เสร็จแล้วก็บอกว่า บอกในใจนะ บอกพ่อไปชวนผมผมผมไม่ได้มาอยู่ด้วย แล้วก็บอกแกก็มาอยู่กับข้าก็ได้
ในพระคุณหลวงพ่อได้รู้จักท่านนั้น จากหนังสือประวัติหลวงพ่อปาน พอได้อ่านหนังสือประวัติหลวงพ่อปานแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากติดตามหา พระที่เขียนหนังสือเล่มนี้ใช้นามปากกาว่าฤาษีลิงดำ อ่านเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในสุดเพื่อนก็พามาพบหลวงพ่อที่วัดท่าซุง
ได้อ่านหนังสือประวัติหลวงพ่อปานแล้วเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านอยู่ที่วัดไหนเพราะหนังสือหลวงพ่อปานสมัยเล่มแรกออกมาใหม่ๆเนี่ยจะไม่ระบุเลยว่าวัดไหนอยู่ที่ไหนก็เขียนจดหมายไปหาเจ้าวาดที่วัดบางนมโคท่านก็ตอบมาสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยท่านตอบจดหมายเองท่านจะพิมพ์ดีดของท่านเองเลยนะต่อทุกฉบับเลย
เมื่อได้พบตามความปรารถนาแล้วก็ยิ่งเกิดความรักความศรัทธาเลื่อมใสในพระเดชพระคุณหลวงพ่อยิ่งขึ้น จนคิดจะตัดสินใจออกบวช
คือตอนนั้นก็ มันทำงาน อยู่อเมริกานะก็รู้สึกว่ามองดูแล้วเรานี่มัน ทุกข์อย่างไรแล้วก็อธิษฐานเลยขอให้เกิดชาติใดขออย่าให้เจอชีวิตแบบนี้อีกเลย พอมาฟังเทศบอกจะได้ไม่ต้องมาเกิดอีกต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เริ่มเข้าใจ ถ้าเราสามารถไปนิพพานชาตินี้ได้นะ หลวงพ่อท่านเป็นพระที่ ไม่มีกิเลสแล้วเนี่ย แล้วท่านก็ป่วย ในเทปก็ได้ยินว่าท่านป่วยอยู่เรื่อย ถ้าเราไปตอนนี้ก็ดีได้ เป็นสาวกหนึ่งในร้อยคนก็ยังดีคิดอย่างเงี้ยนะ ทีนี้พอมาเออมีพระอยู่สามสิบกว่ารูป เราที่ฐานมาขอให้เราได้เป็นหนึ่งในร้อยองค์ก็ยังดี
พศ ร้อยสิบ หกนี่ก็เริ่มละเริ่ม ถางป่าทำรั้ว ทำอะไรกันโดยพระก็มีกันสี่ห้าองค์ รวมชั้นด้วยก็ หกองค์ คนก็มากันน้อยๆหลวงพ่อก็จะพูด ต่อไปเนี่ยคนจะมากันเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนนะมึง เราก็อยู่ในใจเนาะแต่ไม่กล้าพูด <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าคนยังไม่มานี่
คือตอนนั้นท่านสร้างท่านก็บอกเดี๋ยวต่อไปนะไว้รองรับคน ต่อไปคนจะเยอะมาก ท่านไปเร่งสร้าง สร้างตรงพระจุฬามณีนะสร้างห้องพักยาวเลยนะ แล้วก็สร้างศาลาสองไร่ตอนนั้นมานะ เห็นแต่เสานะมานะโหสร้างอะไรไม่รู้นะเสาเต็มหมดเลยแล้วมองไม่ออกว่ามันจะเป็นอะไรขึ้นมา แล้วก็สร้างตึกธรรมิโมกข์อีกกับตึกกลางน้ำนะมีเสามีอะไรเต็มหมดเลย พอออกมาเป็นรูปร่างขึ้นมาถึงรู้ว่าโอ้โหเป็นตึกอันนี้เป็นอะไร
หลวงพ่อเนี่ยท่านก็แค่ว่า ก่อสร้างไปตามตามอาการ อาการของคนศาลาพระพินิจตอนนั้นมันก็ประมาณไร่นึง แต่คนกฐินทีเต็มไปหมด รับไม่ไหวแล้ว ท่านก็ไปสร้างศาลาสองไร่ ทำกฐินนั่งกรรมฐานใหญ่ๆคนก็เต็มอีกเต็มอีกก็สร้างศาลาสามไร่จุคนพักได้สามชั้น มันก็เหมือนขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อย หลวงพ่อท่านท่านท่านสอนข้อวัดกรรมฐานที่ฝึกกันใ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 นคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่ามีอยู่สี่แบบใหญ่ๆสุขวิปัสสโก สุขวิปัสสโกนี้มีสมาธิเล็กน้อย สามารถจะชำระจิต ให้หมดจดจากกิเลสได้ แต่ไม่มีความรู้พิเศษมีญาณมีอะไรอย่างนั้นไม่มีแบบที่สองเนี่ยเตวิโชมีสมาธิมีฌานมีกสิณเข้ามาร่วมด้วยกสิณคือจับภาพเป็นนิมิต แล้วก็ภาวนา พอผลของผู้นี้เกิดสมาธิแล้ว ความเป็นทิพย์ ในการเจริญภาวนาก็จะปรากฏมีญาณขึ้น เรียกว่าทิพย์จักขุญาณสามารถจะรู้ เจโตก็รู้ใจใจคน ว่าเออนี่เขามามีปัญหาอะไรเดือดร้อนอะไร นี่ก็เรียกเตวิโชคือวิชาสาม สามารถจะมีรู้จิตใจคนชละพิญโย ชละพิญโยนี่ ท่านก็สอนเป็นต้นแบบ แล้วก็ปิติสัมพิทัปปโตคือปิติสัมพิทายาน ท่านสอนเป็นตำราไอ้ที่พูดรวมๆนี่หมายความว่าหลวงพ่อเราเนี่ย สอนเท่าไหร่เนี่ย ท่านปฏิบัติได้ตามที่ท่านสอนหมด ท่านลงกรรมฐานทุกวันท่านก็ทำพิธีไปด้วย ไอ้เราก็สงสัยว่าหลวงพ่อครับหลวงพ่อครับ ตอนหลวงพ่อทำพิธีเนี่ย หมามันจะหอนตั้งแต่เริ่มต้นเลย หมามันหอนลืม เลยที่ในเนี้ยในวัดเนี่ยข้างๆที่ทำพิธีเนี่ย วันนั้นท่านใจดีก็ พ่อครับ ทำพุทธาภิเษกเนี่ยทำแบบไหนครับ ถึงหมามันต้องหอนลืมเลยท่านก็บอกเหรอกระดินหมาหอนเหรอใช่ครับ โอ้ หมามันยังดีกับแกหน่อย หมามันยังเห็นมั้ง <laughs> แกไม่ไม่เห็นเลยเหรอไม่เห็นครับ <laughs> ตอนหลังท่านก็เฉลยว่าตอนที่หมาหอนเนี่ยเทพเทวาอารักษ์พระที่มาร่วมพิธีเนี่ยเห็น หมามันเห็นมันเป็นทิพย์ มันจึง ดีใจ ตอนที่เลิกพิธีหมาหอนอีกเนี่ยหมาก็ดีใจว่าเออส่งกลับแล้วแต่เราว่า อะไรต่ออะไรที่เขาพิเศษเราไม่มีกับเขาหรอก เรามีแต่ศรัทธา ท่านเป็นนักอ่านนักเขียน นักเทศน์และนักปฏิบัติเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ใหญ่ที่สุดของพระในพุทธศาสนาที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็เข้าถึงธรรมแล้วก็ได้ตามที่พุทธเจ้าสอนว่าทำศีลทำสมาธิ ทำสมาบัติทำวิปัสสนาญาณทำกรรมฐานหลุดพ้นจาก กิเลสแห่งวัฏฏะเนี่ย เราเข้าใจตามความรู้สึกของลูกศิษย์ว่า ท่านทำได้หมดจดแล้ว เมื่อเรารู้ว่าหมดจดแล้วนี่ เราภายภาคหน้าหรือคนภายหลังเนี่ย จะอยู่ยังไงเพราะว่าทุกคนก็มีอายุขัยของตัวเอง เราก็อัดเทป หลวงพ่ออัดเทปหมดทุกจุดที่ไป จะคุยตรงไหนถ้ามีเทปก็ต้องอัดเทป เก็บเป็นต้นฉบับอะไรไว้เนี่ยหมดเป็นพันๆคัดเศษ ท่านอยากให้เป็นตำราไว้ไปให้คนรุ่นหลัง
เรื่องเทปนี่ก็สำคัญ ท่านอัดแล้วท่านต้องไปนั่งฟังอีกนะ ฟังว่าเสียงดีไม่ดี ปีท้ายๆเนี่ยท่านไปอัด บารมีสิบสอนภายใน อันนี้แจกพระทุกองค์เลยคนละชุด ฉะนั้นท่านฟังท่านบอกมันไม่ มันอัดเสียงไม่ดีตอนแรกแจกพระทุกองค์นะตั้งหลายม้วน แต่ละองค์ ตอนหลังท่านบอกขอคืนก่อน ว่าเสียงไม่ดีท่านก็ไปอัดใหม่ หลวงพ่อเนี่ยขยันมากมีเวลาไม่ได้อัดเทปอัดเทปอยู่ในห้องห้องอัดเทปห้องก็เล็กๆนะเอาห้องส้วมนี่แหละมันเป็นที่อัดเทปเข้าไปโอ้มีมีอ่างน้ำมีอะไรเขาสร้างไว้ให้ มันก็ไม่ได้ใช้หรอกเขาก็อัดเทปในห้อง
ธรรมะคำสอนหลวงพ่อนี่มีค่ามากเลยนะ ฟังก็เข้าใจง่ายนะ แล้วก็ไม่ยากนะ ก็ไม่นึกว่าจะได้มีโอกาสมาทำหนังสือธรรมวิโมกข์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็คงเหตุ อันนี้ด้วยจึงทำให้มีกำลังใจที่จะรับหน้าที่ เป็นหัวหน้าธรรมวิโมกข์และทำหนังสือธรรมวิโมกข์ต่อไป พ่อก็ตอบแทนให้ว่าหนังสือของข้าเป็นหนังสือธรรมะล้วนๆ คนอ่านแล้วอาจจะหนักแต่หนังสือเขาเป็นธรรมะบันเทิง อ่านแล้วมีความเพลิดเพลิน เขาก็กระจายงานข่าวสู่ให้เรา ให้คนอื่นเข้าใจด้วย
สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความกระทบกระทั่งจากอารมณ์ใจที่เราไม่ถูกใจมันก็เป็นทุกข์ ความตายจะเข้ามาถึงมันก็ไม่ทุกข์ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะเราโง่ ทำไมจึงว่าโง่ ก็เพราะอยากเกิดมาเพื่อทุกข์ถ้ามันไม่โง่ก็จงอย่าเกิดไม่เกิดมาแล้วนี่ ที่เกิดมาก็เกิดเพราะความโง่เข้าใจว่าเกิดเป็นของดี จึงเกิด เป็นอันว่าหาความทุกข์ขึ้นมาให้ได้สิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนามันทุกอย่าง สมบัติในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุข หาดูให้ดีก็แล้วกัน
พระเจ้าอยู่หัวท่าน เสด็จมาวัดท่าซุงในสองครั้ง สองครั้งแล้วก็ เห็นหลวงพ่อท่านสอนธรรมะมีความเข้าใจง่ายพระเจ้าอยู่หัวก็ถวายเครื่อง บันทึกเสียงแบบก๊อปปี้ที่มัน high speed จากญี่ปุ่นมาถวายพระหลวงพ่อแล้วเพื่อจะก๊อปปี้เทปเผยแพร่ต่อไป แล้วก็ทรงปรารภว่าหลวงพ่อมีลูกศิษย์ลูกหามาก คนเคารพนับถือมาก ท่านมีความว่าเสด็จไปในที่ต่างๆไม่ทั่ว ไม่ทั่วประเทศยังขาดอะไรบ้างขอหลวงพ่อช่วย ไปเยี่ยมถิ่นทุรกันดารช่วยบ้านช่วยเมืองด้วย
ท่านก็มีกิจกรรมในเรื่องของการไปเยี่ยมเยียนทหารตำรวจตระเวนชายแดนในการออกทางภาคใต้ภาคเหนือที่มีเกี่ยวกับความมั่นคงหมายถึงว่าสมัยนั้นยังมีลัทธิที่เขายังมีความไม่เข้าใจอยู่อย่างเนี้ยเราไม่ได้เอ่ยชื่อนะ จริงๆหลวงพ่อเนี่ยทำสาธารณประโยชน์ตั้งเยอะตั้งโรงเรียนราชานุเคราะห์ที่เชียงคำ ไปสร้างวิหารที่อำเภอที่ตำบลน้ำน้อยหาดใหญ่สงขลาเรื่องของท่านเยอะมากเลยที่ที่รู้เนี่ยนะมากมายเนี่ย
เมื่อหลวงพ่อแก่ตัวแล้วกันไปที่ต่างจังหวัด มันก็ไม่สะดวกแล้วก็จะมันจะลำบากมากขึ้นเลยท่านก็บอกว่า เมื่อเราทำงานใหญ่ๆไม่ได้นะขอเอาเงินศูนย์สงเคราะห์เนี่ยมาสร้างโรงเรียน เพราะว่ามาฝึกเยาวชนให้เป็นคนดีของสังคมเนี่ย ให้มีศีลธรรมคุณธรรมเนี่ยเลยก็มาสร้างโรงเรียนตึกสามชั้น รับเด็กนักเรียนอยู่ประจำ และฝึกอบรมธรรมะคำขวัญของท่านเนี่ยจึงมีหัวใจคือว่า ประพฤติดี มีสุข คำขวัญประจำโรงเรียนเนี่ยให้ทำเข้าเป้าให้ตัวนี้ให้ได้
หลวงพ่อนี่ เป็นทั้งครูบาอาจารย์ แล้วก็เป็นพ่อแม่เราไปด้วยคือ รักลูกแล้วก็สอนลูกแบบ ที่พ่อแม่อยากจะให้เป็น คือสอนเราแบบถ้าผิดก็ต้องทำโทษจริงๆ แต่เมื่อทำโทษแล้วนะเรา เราจะยอมรับถ้าเรายอมรับได้นะท่านก็เลี้ยงเราเหมือนบุตรจริงๆ
หลักคำสอนที่หลวงพ่อท่านสอนเนี่ย โดยเฉพาะคำสอนที่วัดเนี่ย ท่านจะสอนแบบตรงไปตรงมา แล้วก็เด็ดขาดเข้มแข็ง
พศหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยกฐินวัดท่าซุงจบแล้วเนี่ยวัดพุทธโยเนี่ยเขายังไม่จบ เขาก็นิมนต์นิมนต์เราไปช่วยงาน หลวงพี่โอก็โทรไปบอกว่า นั้น กลับวัดเถอะหลวงพ่อไม่ดีเลย คืนนั้นเราก็ สี่ทุ่มแล้ว กลับวัดมาถึงวัดก็ตีสองได้ ตอนเช้าก็ตอนเช้าก็เข้าไปหาหลวงพ่อ บอกว่าพ่อกลับแล้วหรือ ห่วงหลวงพ่อครับ ก็พยายามกันหลวงพ่อก็บอกว่าขอบใจมากนะ ที่ห่วงใยกัน พูดเนี่ยสั้นๆอย่างนี้ เราก็เราก็ไม่ หลวงพ่อท่านก็ป่วยก็ดูแลกันไป
ท่านประคองสติอย่างดีที่สุด สมกับเป็นครูบาอาจารย์ที่ทำเป็นตัวอย่างให้เราได้เห็น ความละเอียดของจิตท่าน ในความรู้สึกหลวงพี่เนี่ย คือท่านเนี่ย ทำกับพระกับโยมอะไรที่มาวัดน่ะท่านรักทุกคนหมดเลยเหมือนลูกเหมือนหลานอะไรหมดเลยจริงๆทุกคนนะ
วันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดนั่นไงหลวงพ่อท่านป่วยมากแล้วเราก็นัด นัดพระไปกราบเพราะว่าจะไม่มีโอกาสกราบแล้วล่ะ พระทั้งวัดเนี่ย ก็ไปกราบแต่กราบไม่ได้แล้วเพราะว่าหลวงพ่อท่าน ไม่ตื่นแล้วเนี่ย นอนเงียบ ตัวเขียว ตัวเขียวประมาณสักสี่สี่โมงเช้าได้ ธรรมดาจะรับแขกประมาณบ่ายโมงหรือไงท่านก็ลืมตามาแงะดูนาฬิกาเรือรับแขกเลยนี่ พ่อครับหลวงพ่อครับ วันนี้หยุดรับแขกสักวันนึง ท่านก็บอก ไม่ได้เขารออยู่ เขารออยู่เอาจีวรมา เอ๊ะ หลวงพ่อมาก็เดินไม่ได้นะนะเดินไม่ได้ เอาเก้าอี้ โซฟามามามาลอง ละหามลงไป คนก็ไปพระก็ที่รอจะกราบตอนสี่โมงเช้า ก็ก็ไปกราบกัน ท่านก็บอกว่าสังขารมันไม่เที่ยง อย่าติดใจในร่างกายของหลวงพ่อเลยอะไรอย่างนี้ที่จะให้โอวาทไว้นั่น ผลสุดท้ายก็ท่านก็มรณภาพ ที่สามสิบ เวลาสี่โมงสิบนาทียังไง
และนี่คือความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่มีต่อลูกหลานในเรื่องให้ธรรมะคำสอนไปอย่างมากนะ เพราะนั้น เมื่อมีความรู้สึกเช่นนี้แล้วก็อดที่จะ ลืมหลวงพ่อไม่ได้ แต่ก็ตามปัจจุบันนี้หลวงพ่อท่านก็ละสังขารและมีความสุขแล้วแต่ท่านไม่เคยทอดทิ้งลูกหลานท่านบอกอยู่เสมอว่า ถ้าข้าตายไปแล้วช่วยลูกหลานได้เยอะกว่าอยู่สมัยชีวิตอยู่อีก ไปช่วยทีได้เป็นร้อยและแสนแสนคน ดีกว่า อยู่ในร่างกายเนื้อซึ่งมันทำงานไม่ได้ถนัด มันมีความเมตตาหลวงพ่อนะ ที่ประทับใจนะ
สิ่งที่ท่านมอบให้เรานี่มันมันประทับอยู่ในใจนะ เหนือกว่าสิ่งอื่นใด และเป็น เป็นแนวทางที่ท่านสอนให้เรา เดินเดินตาม ที่จะดับทุกข์ให้ได้นะท่านก็สอนเรามา
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยเป็นพระที่ ท่านพ้นแล้วนะ ฉะนั้นครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่มีความหวังดีต่อศิษย์ ก็คือเราปฏิบัติตัวเองให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า สำคัญที่สุดเลย
หลวงพี่ไม่ได้ไปคำนึงถึงร่างกายท่านนะ หลวงพี่คำนึงถึงคุณความดีที่ท่านมีอยู่ในจิต วันที่หลวงพ่อมรณภาพวันนั้นนะ คนก็ร้องไห้กันเยอะแยะไปหมดแต่หลวงพี่ไม่มีความรู้สึกร้องไห้เลยนะ มันกลับมีความรู้สึกโปร่งเบาว่าถ้าท่านอยู่ซะอีกท่านจะทุกข์กับไอ้กายที่ไม่ดีเนี่ย ท่านไปน่ะท่านพ้น แต่ความดีคือใจของท่านตรงนี้สิ เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามทำให้ได้อย่างที่ท่านทำ
เมื่อเรารู้รู้คุณ ของพระรัตนตรัยแล้วเนี่ย คุณไม่ค่อยคุณของพระพุทธเจ้า คุณของคำสอนธรรมะ คุณของครูบาอาจารย์พระอริยสงฆ์มีความซาบซึ้งแล้วล่ะ เราจะทดแทนบุญคุณ ที่เราทำนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ที่จะรอรอรอรูปเนี่ย แต่มันไม่ถึงความประสงค์ของ ของพระพุทธเจ้าหรอก พระพุทธเจ้าก็ต้องการความหลุดพ้น ความที่มีศีลมีสมาธิ มีความมีมีความดีที่จะ ทำให้ให้ตัวเราเองหมดจดจากกิเลสนี่แหละ คือการสนองคุณล่ะ เราถือว่าเราภูมิใจที่สุดเลยล่ะ เราได้มีครูบาอาจารย์ที่ ที่สอนได้ครบและหลุดพ้นทุกอย่างที่ท่านสอนลูกศิษย์ พระราชภูมิยานก็คงภูมิใจ ภูมิใจว่าเรา เราก็คนหนึ่งที่พอใจในคำสอนของพุทธเจ้า ที่หลวงพ่อท่านนำมามาสอนพวกเราเนี่ย เราก็ซาบซึ้ง ในจัดงานที่นี่จึงไม่มีอะไรที่หนัก เพราะว่า ไม่คุ้มกับที่ท่านให้เราด้วยซ้ำ แต่เราก็ทำเต็มกำลังของเรา